<laughs> เอาเป็น
ง่ายมาก สนุกจัง
ได้ไหม
น้องกำลังหาวิธี
เออ ไปเราอะเราอาจจะตกแล้ว
ไม่ตกมันฝึกมานานแล้ว นั่นไงดวงพระจันทร์
อืม
พระจันทร์อยู่ข้างบน
อืม
ถึงแล้ว
เหวี่ยงเหวี่ยงตัวอ้าวอย่าห้ามลงห้ามลงอันนี้ ต้องเหวี่ยงตัวลงนู่นดิ
One, two.